ผมจะคุยกับคุณชัยวัฒน์ต่อข้อกรหาหรือข้อกล่าวหาที่คุณชูวิทย์ กมลวิศิษฐ์ ได้นำมาเปิดเผยต่อสาธารณชน เห็นประเด็นการทำหน้าที่ในสภาของคุณชัยวัฒน์ เรื่องที่มีการกล่าวหาว่าคุณชัยวัฒน์ไปมีส่วนได้รับผลประโยชน์จากการเสนอของงบประมาณ ลงไปในพื้นที่ของตัวเอง เรื่องนี้คุณชูวิทย์เปิดเผยต่อสาธารณชนแต่ยังไม่ได้ฟังแง่มุมของคุณชัยวัฒน์เลยข้อเท็จจริงเป็นยังไง
คือผมไม่มีหน้าที่เกี่ยวข้อง ในเรื่องการจัดสรรงบประมาณ
ครับ
ผมเป็นสสสมัยแรก แล้วก็เป็นสสพรรคฝ่ายค้านไม่ได้เป็นพรรครัฐบาล
ครับ
ไม่มีหน้าที่ใดๆเลยที่ไปเกี่ยวข้องกับการจัดสรรงบประมาณ
อืม
ไม่ได้เป็นการไม่ได้เป็นการมาธิการงบประมาณ คนที่ทำหน้าที่การมาธิการงบประมาณก็คือคุณชูวิทย์ไม่ใช่ผม
ครับ
ผมแค่สะท้อนปัญหาของพี่น้องประชาชนในพื้นที่มาถึงหัวหน้าพรรคผม
ครับ อืม
ให้ได้รับทราบ ว่าปัญหาของเมื่อพวกผมลงมาในพื้นที่มันจะเจอปัญหาชาวบ้านก็ต้องการอย่างนั้นอย่างนี้ คือความทุกข์ของพี่น้องประชาชน
ครับ
คุณชูวิทย์อาจจะไม่เข้าใจ
อืม
นะครับเพราะคุณชูวิทย์ เป็นนักธุรกิจมีเงินเป็นร้อยล้านพันล้าน
ครับ
คงไม่ได้เห็นสภาพความยากจนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่
อืม
นะครับ แล้ว คุณชูวิทย์ก็ทำอยู่ประเด็นเดียวก็คือเรื่องสวยเปิดสวยทุกรายวันบ่อนนั้นบ่อนนี้
ครับ
นะครับ บ่อนปิดไปแล้วก็ยังมาเปิดก็มี
ฮะ
นะครับ บ่อนกำลังคิดจะเปิดก็บอกว่าผิด นะครับ
ถามว่ากระบวนการอย่างเนี้ยกระบวนการที่คุณชูวิทย์ไปทำคลิปทำเนี้ยคนในพรรครู้ไหมฮะ
คลิปอันไหน
คลิปเปิดบ่อนการพนันต่างๆที่คุณชูวิทย์ไปแล้วก็มีการเผยแพร่ในสภาเป็นที่คลุกเรา
บ่อน มันเป็นความลับ เป็นความลับในพรรครักประเทศไทย
อืม
นะครับ
ในพรรครักประเทศไทยมีความลับด้วยเหรอ
นี่คือความลับคุณชูวิทย์ก็ทำคนเดียว
ฮะ
เรื่องบ่อนเรื่องอะไรก็ตามเขาไม่เคยบอกพวกผม
ครับ
นะครับว่าไปถ่ายคลิปยังไงเอามาจากไหนใครเอาให้มาจะเปิดแถลงข่าววันไหนคือความลับจริงๆแล้วคุณชูวิทย์เขาชอบและแถลงข่าวคนเดียว
อืม ครับ
ครับ
คนที่เป็นเลขาคนที่เป็นสมาชิกพรรคหรือคนที่เป็นสสภายในพรรคไม่ทราบเลย
อาอาจจะทราบเมื่อวันแถลงข่าวแล้ว
ครับ
ไอ้มานั่งอาจจะต้องช่วยถือป้าย
อืม
ซึ่งคนที่ทำหน้าที่นั้นก็คือคนคุณพงศักดิ์
ครับ
ซึ่งไม่ใช่ผม
ครับ
ผม ไม่ได้เย่อหยิ่งว่าเป็นเลขาธิการพรรคถือป้ายไม่ได้
ครับ
นะครับแต่หน้าที่นั้นกลับเป็นของคุณพงศักดิ์ซึ่งเป็น
ครับ
ลูกน้องของคุณชูวิทย์
ฮะกลับมาที่เรื่องของคลิป ที่คุณชูวิทย์นำมาเปิดเผย ต่อสาธารณชน ตอนนี้เรายังถกเถียงกันอยู่ว่าคลิปเนี่ยมันถูกต้องหรือไม่ถูกต้องเหตุการณ์การบันทึกเทป เนี่ยก็บันทึกภายในพรรครักประเทศไทย ในฐานะที่เป็นนักกฎหมาย การนำเอกนำเทปที่มีการบันทึกซึ่งเป็นการแอบบันทึกเนี่ยนำมาเผยแพร่เนี่ย เชื่อถือได้ไหมในทางศาลนะพูดถึงในทางศาลก่อน
ปกติ ปกติคลิปวิดีโอต่างๆในศาลไม่เชื่ออยู่แล้ว
อืม
แต่ผมถามอ่ะ คุณไปแอบถ่ายคนเขาอ่ะ
อืม
น่าแค่คิดมันก็ผิดแล้วล่ะจริยธรรมคุณน่ะไปแอบถ่ายเขา
ครับ ครับ
แล้วเอามา เอามาเปิดเผยต่อสาธารณชนอีก
ครับ
มันผิดกฎหมายอยู่แล้วนะครับ
อืม
ข้อหาหมิ่นประมาทมันโดนอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ
เพราะฉะนั้นวันเสาร์นี้ คุณชัยวัฒน์ จะไปที่สพอปากพนัง
ถูกต้องครับ
จะบอกว่าเห็นบอกว่าจะไปพิสูจน์ด้วยว่า ถ้าเผื่อคนเชื่อว่าคุณชัยวัฒน์มีผลประโยชน์ต่อถนนเส้นนั้นจริงๆคนคงจะไม่มา
ปกตินักการเมืองทำผิด ถ้าสังคมมองว่านักการเมืองคนนั้นทำผิด นะสิ่งที่นักการเมืองคนนั้นจะต้องทำก็คือปิดโทรศัพท์
ครับ
บินไปต่างประเทศ
อืม
แต่ผมชัยวัฒน์ ไกรฤกษ์ผมว่าผมไม่ได้ทำผิด
ครับ
โทรศัพท์ผมยังเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงผมยังตอบสื่อได้ตลอด
อืม
แล้วก็ท้าพิสูจน์กันเลยวันเสาร์ที่ถึงนี้
ครับ
ผมจะกลับไปบ้าน ที่สภ.ปากพนัง
ครับ
ถ้าประชาชนไม่มีเลย นะครับแล้วผมจะพิสูจน์ตัวเองเอง
ครับ
นะครับ
ถนนเส้นนั้นพูดได้ไหมว่าเป็นถนนที่ผ่านหน้าบ้านคุณชัยวัฒน์
ถนนนี้ผ่านหน้าบ้านผมจริงแต่หน้าบ้านผมมันถนนลาดยางแล้วนะครับ
อืม
มันเป็นถนนเชื่อมต่อ ที่ หมู่บ้านข้างในเนี่ยเขายังลำบาก
ครับ
เป็นสิบยี่สิบปีแล้วที่ที่เราปล่อยเราเห็นชาวบ้านเนี่ยตกระกำลำบากนะครับเป็นถนนดินลูกรังอยู่เลย
ครับ อืม
ลูกรังซึ่งมัน ลูกรังคงน้อยนะผมว่ามันเป็นดินเหนียวมันเป็นเป็นพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนัง
ครับ ครับ
ลุ่มน้ำปากพนังก็คือทำนา
อืม
คนเข้าใจคนใต้ในร่ำรวยแต่พื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังบ้านผมเนี่ยคือความยากจนจริงๆฮะในหลวงยังไปทำโครงการพระราชดำริเลย
ครับ ครับ
นะครับ
คุณชัยวัฒน์ก็เลย ให้มีการคือมาของงบประมาณจากพรรคการเมืองพรรครักประเทศไทย
ผมไม่ได้ของงบประมาณหรอกครับผมไม่มีหน้าที่ไปของงบประมาณอย่างนั้น
ครับ
หน้าที่ของผมก็คือสะท้อนปัญหาของพี่น้องประชาชนนะครับผมก็ถามอบตเขาแล้วนะครับ
ครับ
อบตมีโครงการอยู่แล้ว นะครับ ผมเป็นแค่สะท้อนปัญหาของพี่น้องประชาชนมาถึงพรรคการเมือง
ครับ
หน้าที่ของสสก่อนการประชุมสภาทุกครั้งก็มีการสะท้อนปัญหา
ถูกต้องครับ
ถนนน้ำไฟความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเห็นหนึ่งชั่วโมง
เห็นอยู่บ่อยๆ เห็นอยู่บ่อยๆ อืม
นะครับประธานสภาจะให้เปิดเลย
ครับ
แต่คุณชูวิทย์ก็คงไม่เคยหารือ คุณชูวิทย์เลยไม่ทราบ
ครับ อืม
คุณชูวิทย์ไม่เคยหารือในสภานะ
ครับ
เรื่องความทุกข์ร้อนของพี่น้องประชาชน
อืม
คุณชูวิทย์ทำเรื่องเดียวจริงๆเรื่องเปิดบ่อน
ครับ ครับ
บ่อนนั่นบ่อนนี่
ครับ
ครับ
นี่คือคุณชัยวัฒน์ ไกรฤกษ์ ผู้ที่ยืนหยัดว่าจะทำหน้าที่สสพรรคฝ่ายค้านทำหน้าที่เพื่อเรียกร้องสิทธิและก็เรียกร้องความเดือดร้อนของประชาชนแต่วันนี้เขากำลังจะโดนถูกขับออกจากพรรครักประเทศไทยและวันนี้เขากำลังจะลุกขึ้นมาเพื่อพิสูจน์ตัวเองว่าสิ่งที่หัวหน้าพรรครักประเทศไทยกล่าวหาเขานั้นเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องเท็จครับ